พันท่านก็สละราชสมบัติบวชแล้วก็เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็เลยกล่าวเป็นคาถาว่าพหุสุตตังธัมมทรังพเฉทะมิตตังอุลารังปฏิภาณวันตังอัญญายะอัฏฐานิวินยกังขังเอโกจเรคควิสานกัปโป บุคคลพึงคบมิตรผู้เป็นพหูสูตทรงธรรมผู้ยิ่งด้วยคุณธรรมมีปฏิภาณรู้จักประโยชน์ทั้งหลายกำจัดความสงสัยได้แล้วพึงเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนหนอแรดฉะนั้นพหูสูตรตรงนี้บอกว่ามีอยู่สองประเภทด้วยกัน พหูสูตรมีอยู่สองพวกคือพหูสูตรทางปริยัติผู้ที่แตกฉานในพระไตรปิฎกก็เรียกว่าเป็นพหูสูตรทางปริยัติส่วนพหูสูตรอย่างที่สองเรียกว่าพหูสูตรทางปฏิเวทเพราะอะไรพหูสูตรที่บรรลุมรรคผลวิชาอภิญญาที่ตนบรรลุแทงตลอดแล้วเนี่ยนะแทงตลอดอริยมรรคด้วยการเจริญแทงตลอดอริยผลด้วยการทำให้แจ้ง นั่นก็เป็นพหูสูตรทางปริยัติและทางปฏิเวทเรียนมากกับบรรลุนะ ผู้มีอาคมมาแล้วก็คือผู้ทรงธรรมประกอบด้วยกายกรรม ทรงธรรมก็คือมีกายกรรมอันเป็นธรรมนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันยิ่ง ชื่อว่าผู้ยิ่งด้วยคุณธรรมเพราะว่ามียุตตปฏิภาณ ต่อไปนะผู้มีอาคมก็คือผู้มีปริยัติที่ได้มาแล้วหรือมีอธิคมการบรรลุเรียกว่าผู้ทรงธรรม ส่วนผู้ที่ประกอบด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันยิ่งเรียกว่าผู้ยิ่งด้วยคุณธรรมส่วนผู้มียุตตปฏิภาณมุตตปฏิภาณผู้ที่มียุตตมุตตปฏิภาณชื่อว่าผู้มีปฏิภาณ ปฏิภาณสามอย่างด้วยอำนาจปริยัติปฏิภาณด้วยอำนาจปริปุจฉา แล้วก็ด้วยอำนาจอธิคม กล่าวโดยย่อสรุปว่าคำว่าปฏิภาณโดยปริยัติก็คือ ปริยัติย่อมแจ่มแจ้งแก่มิตรใดมิตรนั้นชื่อว่าปริยัติปฏิภาณการสอบถามย่อมแจ่มแจ้งแก่มิตรใดผู้สอบถาม ผู้ที่เรียนปริยัติมากเนี่ยนะเรียกว่าพวกปริยัติปฏิภาณส่วนผู้ที่ถามสอบถามอัฏฐญาณลักษณะฐานะอัฐานะ มิตรนั้นชื่อว่า ปริปุจฉาปฏิภาณส่วนธรรมะมีมรรคเป็นต้นที่มิตรใดบรรลุแล้วมิตรนั้นชื่อว่าปฏิเวทปฏิภาณ เรียกว่าปฏิภาณเนี่ยนะเฉียบแหลมปฏิภาณเฉียบแหลมเพราะปริยัติเพราะสอบถามเพราะการ บรรลุ บุคคลพึงคบมิตรผู้เป็นพหูสูตก็ทั้งปริยัติปฏิเวทผู้ที่ทรงธรรมทรงธรรมก็คือทรงปริยัติธรรมเป็นต้นผู้ยิ่งด้วยคุณธรรมก็คือยิ่งด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันยิ่งมีปฏิภาณทั้งโดยปริยัติปริปุจฉาและปฏิเวทเห็นปานนั้นนะเรียกว่าให้คบนะให้คบท่านแบบนั้นอ่ะแต่นั้นรู้จักประโยชน์ทั้งหลายมีอเนกประการต่างด้วยประโยชน์ตนประโยชน์คนอื่นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเพราะถ้าเราคบกับท่านเหล่านั้นเราจะรู้เลยว่าอะไรคือประโยชน์ตนอะไรคือประโยชน์คนอื่นอะไรเป็นประโยชน์ทั้งฝ่ายตนและคนอื่นอะไรเป็นประโยชน์ปัจจุบันอะไรเป็นประโยชน์ในชาติหน้าอะไรเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง มิตรเหล่านั้นจะบอกเรามิตรเหล่านั้นจะแนะนำให้เรารู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์เป็นต้นนั่นเอง จากนั้นก็กำจัดความสงสัยในประโยชน์เหล่านั้นในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความสงสัยก็คือสอบถามจนได้รับความรู้ความเข้าใจจนไม่สงสัยในอดีตอนาคตและปัจจุบันปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นนั่นเอง แล้วก็นำออกซึ่งความสงสัยทำกิจทั้งปวงบรรลุอริยสัจแล้วเที่ยวไปแต่ผู้เดียวเหมือนหนอแรด ใน จุลนิเทศอธิบายเพิ่มเติมอีกว่า ควรคบมิตรผู้เป็นพหูสูตทรงธรรมมีคุณอันยิ่งมีปฏิภาณรู้จักประโยชน์ทั้งหลายแล้วกำจัดความสงสัยพึงเที่ยวไปแต่ผู้เดียวดุจหนอแรดนั้นอธิบายว่า ผู้เป็นพหูสูตนั้นคือใครคือผู้ที่ได้สดับมาเป็นผู้ทรงธรรมที่ได้สดับมาแล้วสั่งสมธรรมที่ได้สดับมาแล้วธรรมะเหล่าใดที่งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงธรรมะเห็นปานนั้นเป็นธรรมะที่มิตรนั้นได้สดับมากทรงจำไว้ได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดี นี่เรียกว่าคนที่เป็นพหูสูตจำแม่นจำเยี่ยมเหมือนกันแต่เข้าใจแต่ไม่ใช่ว่าจำเอามาเป็นท่อนๆเป็นตอนๆนะหมายความว่ารวบทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่ง เรียกว่าทรงจำคล่องปากขึ้นใจแล้วก็แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิจำไว้ได้นี่ก็ดี บางคนเนี่ยฟังเยอะแต่จำไม่ได้บางคนเนี่ยฟังมากจำได้แต่ไม่คล่องปากตะกุกตะกักอยู่นั่นแหละบางคนเนี่ยฟังมากจำได้คล่องปากแต่ว่าให้ตรึกในใจเอามาคิดคิดไม่ได้ บางคนเนี่ยนะสดับมากทรงจำคล่องปากขึ้นใจจำได้คิดในใจแต่ไม่เข้าใจ แต่ว่าถ้าผู้ที่เป็นพหูสูตเนี่ยจะมีคุณสมบัติฟังก็มากจำก็เยอะชำนาญคล่องปากแล้วก็ ขึ้นใจหมายความว่านึกเมื่อไหร่ก็นึกได้แล้วก็แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิคือเข้าใจบทพยัญชนะที่ศึกษามาอย่าง เป็นอย่างดีเรียกว่าผู้ที่เป็นพหูสูต เพราะฉะนั้นควรคบมิตรผู้เป็นพหูสูตเช่นนั้นบทว่าธรรมะทรังผู้ทรงธรรมก็คือทรงอะไรทรงสุตะเคยะวยากรณคาถาอุทานิติวุตกะชาตกะอภูตธรรม เวทละแปลภาษาไทยว่าทรงพระไตรปิฎก ควรคบมิตรผู้เป็นพหูสูตผู้ทรงธรรมความว่าควรคบควรเสพเสพแปลว่าเข้าไปเสพร่วมเสพเสพในที่นี้ก็ไม่ได้แบบจะไปคิดไอ้อกุศลน่ะนะหมายความว่ามีการเกี่ยวข้องกันด้วยการพูดปะพบปะสนทนาฟังเป็นต้นเนี่ยนะเรียกว่าเกี่ยวข้องกันด้วยการเห็นการฟัง ก็ก็ฟังอะไรก็ฟังคำสอนเหล่านี้นี่แหละ